ชวนเพื่อนทำ Youpik ต้องรู้อะไรบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Youpik ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่เอจะมีเทคนิคเคล็ดลับมาให้กับพวกเรานะคะ เนื่องจากเป็นคำถามค่ะ ที่หลายๆคนถามพี่เอเข้ามานะคะว่าพี่เอขาหนูอยากชวนเพื่อนเนี่ยมาทำ Youpik เราจะต้องมีความรู้อะไรบ้างที่เราจะสามารถชวนเพื่อนมาทำ Youpik ได้ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะมีเครื่องมืออะไรนะที่จะช่วยเราในเรื่องนี้กันนะคะ นั่นคือว่าพี่เออยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชัน Youpik นะคะ เราจะเห็นปุ่มปุ่มหนึ่งนะ ซึ่งเป็นปุ่มที่สำคัญมากนั่นคือปุ่มผึ้งน้อยของเรานั่นเอง ทุกคนเห็นไหมคะ ปุ่มผึ้งน้อยตรงนี้นะ ให้เรากดเข้าไปที่ปุ่มผึ้งน้อยของเราเลยนะคะ ในปุ่มผึ้งน้อยเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 หัวข้อนะคะ ที่จะช่วยเราสำหรับคนที่เป็น Youpikker ใหม่นะคะ ที่อยากที่จะชวนเพื่อนมาทำ Youpik สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ข้อที่1นะคะ ก็คือว่าต้องรู้ว่า Youpik คืออะไร วันนี้เราตอบเพื่อนได้ไหมคะว่า Youpik คืออะไร ถ้าเรายังตอบเพื่อนไม่ได้นะคะว่า Youpik คืออะไร เวลาเราไปชวนเพื่อนเนี่ย เพื่อนก็จะถามคำถามเลย อ้าว เธออยากให้ฉันทำ Youpik เหรอ ได้ แต่ฉันขอถามเธอหน่อยสิว่า แล้ว Youpik คืออะไร เราตอบเพื่อนได้ไหมคะ ถ้าเราตอบไม่ได้ เราจะต้องรู้สิ่งนี้ก่อนค่ะ เพื่ออยากให้พวกเรานะคะ ลองเข้าไปกดตรงนี้เลยค่ะ คำว่า Youpik คืออะไร พอเรากดเข้าไปเห็นไหมคะ ทาง Youpik เองนะคะ ก็จะมีการอธิบายกับเรารู้เลยนะคะว่าถ้าเราโหลดแอปพลิเคชัน Youpik มา เราจะมีสถานะนะคะเป็นนักช็อปหรือ shopper นั่นเอง แต่ถ้าเกิดวันนี้เราสมัครสมาชิกนะคะ เราจะมีสถานะเปลี่ยนไปเรียกว่า Youpikker นะคะ และเห็นไหมคะว่าทุกๆอย่างเนี่ยเขาจะอธิบายให้กับเราหมดเลยนะคะ รวมไปถึงมีวิดีโอคอนเทนต์ให้กับเราด้วย ฉะนั้นเราสามารถกดเข้าไปในวิดีโอนะคะ แล้วในแอปพลิเคชันก็จะดึงเราเนี่ยเข้าไปใน YouTube ได้เลย แล้วก็เรียนรู้ว่า Youpik Choice คืออะไรนะคะ เห็นไหม ก็จะมีข้อมูลตรงนี้ให้กับเราหมดเลย พี่ขอกลับไปก่อนนะ พอเราเรียนรู้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม เราก็จะรู้แล้วว่าวิธีการนะคะ ดูสินค้าทำอย่างไรนะคะ ในการดูสินค้าแล้วเราจะเลื่อนสถานะนะคะ อยากเป็น Youpikker เราจะต้องทำอย่างไรบ้างเห็นไหมคะ มันก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างบอกกับเรานะคะ ทุกอย่างบอกเราหมดเลยแบบนี้ แล้วคราวนี้เวลาเพื่อนถามเราว่า เนี่ย Youpikker คืออะไรง่ายมากค่ะเวลาเราเรียนรู้ทุกอย่างเสร็จแล้วแต่เราอาจจะใช้คำพูดหรือเราตอบเพื่อนยังไม่เป็นนะเพแนะนำว่าให้เรากดแชร์ตรงนี้ค่ะเรากดปุ่มแชร์ตรงนี้ไปเลยพอเรากดปุ่มแชร์เห็นไหมคะก็จะขึ้นว่า Youpik คืออะไรแล้วเราสามารถแชร์ไปให้เพื่อนผ่านช่องทางไหนคะที่เพื่อนเรามีอยู่ถ้าเพื่อนเราถามเราในช่องทาง LINE เราก็แชร์ไปผ่านช่องทาง LINE ได้เลยแต่ถ้าเพื่อนถามเราในช่องทางผ่าน Facebook หรือเราอยากจะชวนเพื่อนๆเรานะคะทำ Youpik ผ่าน Facebook เราก็แชร์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของเราได้เลยอยู่ที่เราเลยค่ะหรือเรามี Facebook Group อยู่แล้วเราก็แชร์ไปใน Facebook Group ของเราได้เลยเช่นเดียวกันนะคะนี่คือข้อที่1ที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะไปชวนเพื่อนของเราทำ Youpik ข้อแรกทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเราต้องรู้ว่า Youpik คืออะไรต่อไปข้อที่2นะคะที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าเมื่อเพื่อนเรารู้แล้วว่า Youpik คืออะไรขณะที่เพื่อนของเรากำลังเรียนรู้อยู่ใน Youpik Academy นั้นแหละมันจะนำพาไปสู่ข้อที่2ก็คือมาเป็น Youpikker กันเถอะ ง่ายๆเลยค่ะทุกคนถ้าวันนี้เราอยากชวนเพื่อนเราหรือเราอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนเราแต่เพื่อนเราไม่รู้หรือไม่เข้าใจในสิ่งนั้นมันยากมากค่ะที่เขาจะทำธุรกิจกับเราเช่นถ้าเกิดว่าวันนี้เพื่อนเรายังไม่เข้าใจเลยว่า Youpik คืออะไรมันก็ยากค่ะที่เพื่อนของเราอยากที่จะเป็น Youpikker แต่ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนของเราเข้าใจ ว่า Youpik คืออะไรแล้วเราแชร์สิ่งเหล่านี้ไปให้กับเพื่อนแล้วเพื่อนอ่านแล้วเพื่อนเรียนรู้จากไหนคะก็เรียนรู้จากแอป Youpik นั่นเองขณะที่เขากำลังเรียนรู้จากแอป Youpik เขาจะรู้ทันทีว่าวันนี้ Youpik เนี่ยไม่ได้แค่เพียงเป็นแอปพลิเคชันในการซื้อของออนไลน์เท่านั้นไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันในการทำ Affiliate Marketing ก็คือการแชร์สินค้าไปแล้วเราได้ค่าคอม แต่มันมากกว่านั้นก็คือ Youpik มีห้องเรียนรู้ที่เรียกว่า Youpik Academy ที่คุณสามารถเรียนรู้ง่ายๆจากแอปผ่านมือถือของเรานั่นเองคราวนี้เราไปข้อที่2ค่ะสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนที่เราจะไปชวนเพื่อนทำ Youpik นั่นก็คือเพ่กลับไปนะคะในข้อที่2นะคะข้อที่2ข้อที่1เรารู้แล้วว่า Youpik คืออะไรนะคะข้อที่2เราต้องมารู้ว่าแล้วถ้าเราเป็น Youpikker แล้ว เราจะได้รับอะไรบ้างเห็นไหมคะว่าวันนี้แอปพลิเคชัน Youpik จึงมีความแตกต่างว่าถ้าวันนี้เราโหลดแอปมาเฉยๆในแอปของเราเนี่ยมันจะบอกว่าให้เราซื้อเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเป็น Youpikker แล้วนะคะเราสามารถมีปุ่มปุ่มหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา นะคะก็คือปุ่มที่เรียกว่าแชร์เลยเราสามารถแชร์สินค้าในแอป Youpik ที่มีสินค้ามากกว่า 1 ล้านรายการให้กับเพื่อนของเราได้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าก่อนเราไม่ต้องแพ็คสินค้าเองแต่ทางผู้ผลิตนะคะหรือทาง Youpik จะเป็นคนจะส่งสินค้าให้กับเรานั่นเองนะคะเห็นไหมคะและถ้าเกิดเราอยากเป็น Youpikker ที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันเนี่ยแหละนอกจากนักช็อปธรรมดาทางแอปพลิเคชัน Youpik ก็จะบอกเลยว่าเห็นไหมข้อดีของการเป็น Youpikker เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะพอเราได้เรียนรู้แบบนี้แล้วตัวเราเองมีความเข้าใจแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นไหมคะเราสามารถซื้อสินค้าเหล่านี้เพื่อทำคุณสมบัติตัวเองให้เป็น Youpikker ได้เลยเราซื้อสินค้า Youpik Choice อะไรก็ได้ในนี้นะคะ1รายการนะคะเราก็จะสามารถเป็น Youpikker ได้เลยทันทีคราวนี้เวลาเราจะสามารถคุยกับเพื่อนนะและอยากให้เพื่อนชวนมาทำเราทำยังไงต่อคะเรามาดูเรื่อยๆนะจนสุดด้านล่างค่ะพี่เอเลื่อนไปเรื่อยๆนะทุกคนจะเห็นไหมคะมันก็จะมีคำอธิบายของเพื่อนเราออกหมดเลยอย่างนี้พอเราเลื่อนไปอย่างนี้เห็นไหมคะว่าเขาจะมีรายละเอียดว่าสินค้า Youpik Choice เนี่ยจะมีกระบวนการในการจัดส่งนะคะมีชิปปิ้งเจ้าไหนบ้างในการร่วมกับเรานะคะนี่มีการระบบการโอนเงินธนาคารมีแบรนด์สินค้าที่ร่วมกับ Youpik มีแบรนด์สินค้าอะไรบ้างที่มาร่วมเห็นไหมคะก็จะมีคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้หมดเลยงั้นเราไม่ต้องพูดเองเลยค่ะแต่แอปพลิเคชันของ Youpik จะเป็นคนพูดหรืออธิบายรายละเอียดแบบนี้กับเราแล้วเห็นไหมคะว่าวันนี้ก่อนที่เราจะชวนเพื่อนเราทำ Youpik เราต้องรู้ข้อที่1ก็คือ Youpik คืออะไรข้อที่2ก็คือมาเป็น Youpikker กันเถอะเราก็จะรู้แล้วว่าการเป็น Youpikker เนี่ยแตกต่างจากการเป็นนักช็อปทั่วไปหรือ shopper อย่างไรต่อไปข้อที่3นะคะก็คือว่าเป็น Youpikker แล้วต้องแชร์สินค้าอย่างไรเนื่องจาก Youpik เป็นแพลตฟอร์มนะคะเป็นเขาเรียกว่า social commerce นะคะเป็น social commerce ที่เราสามารถที่จะแชร์สินค้าในแอปพลิเคชันคือ Youpik จะแตกต่างจาก e-commerce อื่นทั่วไปตรงที่ว่าเราสามารถแชร์สินค้าในแอปของ Youpik ไปในช่องทางต่างๆได้เลยฉะนั้นแล้ววิธีการแชร์เราจะแชร์อย่างไรล่ะนี่ก็คือข้อที่3ค่ะเรามาเรียนรู้จากการแชร์สินค้ากันดีกว่านั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามเราเป็น Youpikker แล้วเห็นไหมคะ ทุกขั้นตอนมันจะเป็น step เลย วันนี้เราอยากจะชวนเพื่อน มาทำ Youpik ถูกไหมคะเรารู้แล้วเพื่อนเราจะได้รู้แล้ว Youpikker คืออะไร step ที่ 2 เพื่อนเรารู้แล้วว่าการเป็น Youpikker เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรระหว่างช็อปเป็นนักช็อปกับเป็น Youpikker และ step ที่ 3 ถ้าวันนี้เพื่อนของเราหรือตัวเรามีคุณสมบัติเป็น Youpikker เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะแชร์สินค้าอย่างไรล่ะเรามาดูข้อนี้เลยค่ะคือข้อที่ 3 เราแค่กดไปตรงข้อที่ 3 ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าในข้อที่ 3 เนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะคะว่าในการเป็น Youpikker แล้วเราจะสามารถแชร์สินค้าอย่างไรบ้างมีวิธีการในการดูสินค้านะคะปุ่มแชร์เห็นไหมคะว่าวันนี้ค่าคอมมิชชั่นของเรานะคะถ้าเราซื้อเองเขาจะเรียกว่าเราได้ cashback นะคะก็คือเงินคืนแต่ถ้าเกิดว่าเราแชร์ออกไปนะคะเราจะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะแล้วค่าคอมมิชชั่นของเราเห็นไหมคะนี่มันก็จะมีแบบนี้นะเป็นรายละเอียดให้กับเราในการเรียนรู้ให้กับเราได้เลยนะคะคราวนี้เห็นไหมวิธีการแชร์สินค้าต่างๆนะคะวิธีการแชร์สินค้าต่างๆให้กับเราพอดีอินเทอร์เน็ตพี่แอร์จะช้านิดนึงนะทุกคนนี่ก็จะมีวิธีการบอกให้กับเรารู้นะคะว่าเวลาเราแชร์สินค้าไปช่องทางไหนบ้างเวลาวิธีการในการดาวน์โหลดสินค้านะคะเห็นไหมแล้วเราสามารถแชร์ตรงนี้พี่เอกดแชร์ตรงนี้นะ บอกเพื่อนแบ่งปันให้เพื่อนรู้ได้เลยว่าวิธีการในการแชร์สินค้าเนี่ยทำขั้นตอนอย่างไรเราก็แชร์เล่าตรงนี้นะคะบอกเพื่อนนะคะที่เขาเป็น Youpikker ของเราได้อีกด้วยนะคะโอเคต่อไปเรารู้แล้วแหละถึง3ข้อแล้วข้อที่4สุดท้ายนะคะและเมื่อเราแชร์สินค้าไปแล้วมีหลายคนพิมพ์ถามเอมาเยอะเลยค่ะว่าพี่เอขาหนูแชร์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 แล้วหนูจะได้รับเงินอย่างไร มันไม่สำคัญว่าเราแชร์เยอะแค่ไหนแต่สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่เราแชร์ออกไปมีใครบางคนซื้อสินค้าในลิงก์ที่เราแชร์หรือเปล่า ฉะนั้นค่าคอมมิชชั่นของเราจะได้ก็ต่อเมื่อมีคนกดลิงก์นะคะในสินค้าที่เราแชร์นั่นเองแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่า และจะหน้าตามันจะเป็นยังไงดูนะคะเห็นไหมคะทุกคนตรงนี้ค่ะนี่คือข้อที่4นะคะว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นยังไงเมื่อเราเป็น Youpikker แล้วดูนะนี่คือวิธีการค่ะเขาก็จะบอกเลยนะคะว่าค่าคอมมิชชั่นของเราจะดูตรงไหนเมื่อเราแชร์สินค้าไปแล้วแล้วเราได้ค่าคอมมิชชั่นเราสามารถไปดูตรงตำแหน่งของเราใน Youpikker ได้เลยและเงินของเราค่าคอมมิชชั่นนะคะมันจะโอนให้เราทุกๆวันพุธค่ะ ทุกๆวันพุธนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีกระบวนการในการบอกแต่ละข้อเลยนะคะว่ารายได้ของเราเนี่ยมีอย่างไรเพ่กดไปให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะ วิธีการเวลาเราจะดูค่าคอมมิชชั่นของเราง่ายมากค่ะ เวลาเราแชร์ตามข้อที่ 3 เราแล้วแหละแล้วเวลามีคนซื้อปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนมาในแอปของเราใช่ไหมคะ ให้เรากดไปตรงนี้ค่ะคำว่า Youpikker พอกดไป Youpikker เราจะเห็นทันทีว่าเห็นไหมคะ เช้านี้ วันนี้ค่ะพี่เอมีรายได้จาก Youpik ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 321,000 บาท ตัวข้างบนเนี่ยคือยอดรวมตั้งแต่วันแรกที่พี่เอทำ Youpik นะคะ ตั้งแต่วันแรก เห็นไหมคะ แล้วก็ตัวข้างล่างณตอนนี้นะคะณตอนนี้ทุกคนขาณตอนนี้มีคนซื้อสินค้าเนี่ยอยู่ที่ 3,300 บาท พี่เอได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยอยู่ที่ 107 บาทณตอนที่พี่เออัดอยู่ตอนนี้เห็นไหม ตอนนี้พี่เออัดอยู่ที่เวลา 10 โมงเกือบ 11 โมงนะคะ เห็นไหมพี่เอก็มีรายได้แล้ว แล้วเขาก็จะมีการบอกเลยนะคะว่ามีรายการสินค้าอะไรบ้างที่มียอดในการสั่งซื้อ ฉะนั้นรายการตัวนี้นะคะ มันก็จะมีการสรุปยอดตัวนี้ตัวบนนะคะ ตัวบนเขาก็จะมีการสรุปยอดตรงนี้มาให้พี่เอเลยแต่ละสัปดาห์ ตัวสีแดงนี่คือมีการโอนเงินเข้าบัญชีพี่เอเรียบร้อยหมดแล้วนะ แล้วก็จะมีการบอกเลยนี่คือค่าคอมมิชชั่นของพี่เอ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะพี่เอบอกกับทุกคนก่อนว่า วันนี้ค่ะเราอยากชวนเพื่อนมาทำ Youpik ดีไหมดีมากค่ะ แต่การที่เราจะชวนเพื่อนมาทำ Youpik แล้วเราไม่มีองค์ความรู้อะไรเลย วันนี้เราไปชวนเพื่อนมันจะหนึ่งสิ่งที่มันจะเสียนะคะ ข้อแรกคือเสียความมั่นใจ ข้อที่สองเรากำลังจะไปมอบสิ่งดีกับเพื่อนเราถูกต้องไหม ฉะนั้นถ้าเกิดเวลาเรากำลังจะมอบสิ่งดี หรือเรากำลังจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อน วันนี้ถ้าเพื่อนเขาถามเรากลับมาแล้วเราตอบไม่ได้ แสดงว่าเราไม่ได้มีความรู้ในสิ่งที่เราจะไปให้เขาจริงๆ งั้นก่อนที่เราจะไปชวนเพื่อนชวนใครก็ตามคนที่เรารัก และให้เขาสนใจทำ Youpik ตัวเราเองต้องมีความรู้ก่อน งั้น 4 step ง่ายๆที่เราจะต้องมีนะคะ 1 เราต้องรู้ก่อนว่า Youpik คืออะไร ข้อที่ 2 เราต้องรู้ก่อนว่าระหว่างการเป็น shopper กับการเป็น Youpikker แตกต่างกันอย่างไร ข้อที่ 3 เมื่อเราเป็น Youpikker แล้ว วิธีการหรือขั้นตอนในการที่เราจะแชร์สินค้าไปช่องทาง social commerce ต่างๆเนี่ยเราควรจะมีวิธีการในการแชร์สินค้าหรือสร้างรายได้ของเราเพียงมือถือเครื่องเดียวเนี่ยอย่างไร สุดท้ายข้อที่ 4 ค่ะ เราต้องรู้แล้วแหละว่าสิ่งที่เราลงมือทำไปแล้วนั้น เราจะเห็นเม็ดเงินกลับมาในการซื้อสินค้าของเราอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะเพต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Youpik ในการที่เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะคะ เพตัดสินใจในการ ทำ Youpik ตัดสินใจในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Youpik จากการเชิญชวนของเจ้าหน้าที่นะคะ ของทาง Youpik ที่เชิญพี่เอเข้ามาร่วมจอยกันในการทำธุรกิจกันในการอยากให้พี่เอเนี่ยแบ่งปันความรู้ในแอปพลิเคชัน Youpik พี่เป็นเหมือนกับทุกคนเลยนะคะ พี่เอแค่เพียงเริ่มต้นในการดาวน์โหลดมา แล้วพี่เอก็เรียนรู้จากตัวผึ้งน้อยนี่แหละ แล้วก็เรียนรู้นะคะภายใน 4 ชั่วโมงนั้น แล้วลองลงมือทำพี่ก็เห็นผลลัพธ์จริงๆว่าพี่ก็มีรายได้ค่าคอมมิชชั่นเข้ามา แล้วเงินก็โอนเข้าบัญชีเราจริงๆทุกๆวันพุธณถึงเวลานี้นะคะณถึงตอนนี้เนี่ยเพทำมาแล้วเนี่ยประมาณ 10 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ผลที่ตามมาเนี่ยเพมีรายได้ จากการที่เพอยู่ตรงไหนในประเทศไทยเนี่ยเพมีรายได้เข้ามาในทุกวันเลยค่ะ ไม่ขาดสายณตอนนี้การเก็บเกี่ยวผสมเล็กผสมน้อยที่มันเกิดขึ้นจากการที่มีนักช็อปในการช้อปปิ้งโดยที่พี่เอเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย ไม่ต้องอะไรคะ ไม่ต้องแพ็คสินค้าเองเลย ไม่ต้องมีเงินทุนด้วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแค่เพียงเราเรียนรู้ในการใช้แอปให้เป็น และเราส่งต่อบอกต่อในสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้อง เพมั่นใจว่าคนไทยในประเทศไทยหลายคนที่กำลังตกงานอยู่มากกว่า 4 ล้านคน ถ้าคนเหล่านี้ได้เห็น Youpik หรือได้รู้จักแอป Youpik นี่คืออีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับเขาค่ะ วันนี้พี่เอขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วพี่เอจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้กับทุกคนอีกนะคะ สุดท้ายต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ น่านวรรณวัตรรีสอร์ท หากใครสนใจนะคะ มาพักในช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้ พาครอบครัวมาพัก หรืออยากจะมารีแลกซ์สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ หรือเติมเชื้อไฟให้กับตัวเองให้ลุกโชติช่วงอีกครั้งหนึ่งให้กลับมามีความสดใสในตัวเองแล้วอยากจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจอะไรใหม่ เพแนะนำที่นี่จะเป็นที่พักผ่อนที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ เดี๋ยวเพจะฝากลิงก์เอาไว้สำหรับใครที่อยากจองห้องพักนะคะ และขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ